จะไปไหนก็ไป วู้ฮู้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ I am pimmie ก็อยู่กับซันนี่แล้วก็ พลอย ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดชินตานะคะ ตอนแรกอะกะว่าจะมาทำคอนเทนต์พาเดินเที่ยวตลาดเว้ย แต่ว่า ฝนตกค่ะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราจะค่อยพามาเดินใหม่วันหลังว่ามันจะมีของอะไรขายบ้าง เพราะว่าวันเนี้ย ไม่มีอะไรขายเลยนอกจากของกินเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เรามีนี่จ้า ชาเขียว ใช่ไหมชาเขียว โดยคนทำก็คือพลอยนั่นเอง แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะจ๊ะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เขย่าก่อนเขย่า
เป็นบาร์เทนเดอร์หรือเปล่า
เปิดไม่ออกอีก
ระวังนะมันเป็น
มันก็ต้องเปิดก่อนนิดนึง เราลองชิมดู
ต้องซูมสีหน้าชัดๆ
เข้มข้นมากแม่ คือถ้าเกิดเป็นชาเขียวที่ร้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็จะแบบหวาน แต่ว่าอันนี้พลอยทำมาก็คือพลอยน่าจะชอบรสชาติแบบไม่ค่อยหวานอย่างนี้
เออ
ซึ่งมันก็โอเคกับเรา เราก็ไม่ได้เป็นคนชอบกินหวานมาก
แต่ชีวิตขาดหวานไม่ได้นะคะ
กินอันนี้เสร็จปุ๊บไปซื้อน้ำหวานจ้ะ ก็เป็นเบาหวานอยู่ดี
สปอนเซอร์คนไหนอยากเข้าก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ
ติดต่อค่ะ นี่จ้า เราไปซื้อชานมไข่มุกมาแล้วนะจ๊ะ แต่นี้ชื่อร้านอะไรนะ ลิบง ชาลิบง เสียดายอ่ะ ร้านนี้เลือกความหวานไม่ได้นะคะ ชานมไข่มุกนะจ๊ะ ภาษาจีนคือ เจินจูไหนฉา ไข่มุกก็คือเจินจู แล้วก็ชานมก็คือไหนฉานะคะ เราจะมาลองชิมร้านนี้กันดู ปกติอ่ะ คือเรากินร้านนี้เว้ย ร้านทางเนี้ย แต่ร้านปิดจ้าวันนี้ ไว้เดี๋ยววันไหนร้านเปิดแล้วเดี๋ยวเราไปพาไปสั่งกันที่ร้านนู้นนะจ๊ะ วันนี้เราก็เลยได้มาลองร้านใหม่ คือแก้วแบบว่าสูงมาก 25 บาท กล้องไม่สามารถเก็บได้หมด เพราะว่าแก้วยาวมาก ไข่มุกนางนุ่มดีนะ แต่ว่าตัวชานมเรายังรู้สึกว่ามันหวานไปอ่ะ เครียดอะไรคะพลอย <laughs> พลอยนะคะ พลอยเคยไปแลกเปลี่ยนที่จีนมาถูกไหม แล้วตอนนั้นอะ ได้กินชานมไข่มุกบ้างไหม
กินกิน
ที่นั่นอะไรอร่อย หรือว่ามันไม่มีร้านวะ
ได้กินอะไรวะ มันมีหลายอย่างแต่คือเราอ่ะจิ้มเอา จิ้มจิ้มจิ้มอ่านออกอันอย่างเดียวคือเจนจูไนชา <laughs> อ่านออกเมนูเดียว แต่ว่าเขาสิ่งที่ต่างก็คือเขาไม่ใส่น้ำแข็งไง
คือนี่ เออใช่ใช่
คือเขาจะถามเขาถ้าสมมติว่าเราไม่ได้บอกว่าเอาเย็นใช่ไหม
อืม
เขาก็จะไม่ทำเย็นให้เราเขาก็จะทำแบบร้อนให้เลยเว้ยเพราะว่ามันหนาวใช่ปะแต่ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเอาแบบเย็นใช่ไหมเขาจะใส่น้ำแข็งให้ประมาณ8
อืม ใช่
ก้อนแค่เนี้ย
อืม
แล้วแป๊บเดียวมันก็ละลายเว้ยเพราะว่าข้างในมันร้อนอ่ะ
ใช่
เออแต่ดูของไทยดิ
คือ เนี่ย
โอ้โหโคตรเยอะ
ก็ รู้จักคำว่าเจินจูไหนฉาตอนไปจีนเหมือนกัน แต่ว่าเราอะอยู่ อะไรไปกวางโจวไงแล้วก็ไปแป๊บเดียวด้วย คือกวางโจว อะไรวะหิมะไม่ตกอะแต่คือนางก็ไม่นิยมกินน้ำแข็งกันอยู่แล้วนะ
เออใช่คนจีนเขา
เขาใส่แบบสองก้อน
นิยมกินของร้อนกันถึงแม้อากาศมันจะร้อนมากก็ตาม
แต่เออ ใช่ แล้วก็น้ำอ่ะ แต่ว่าตัวน้ำมันอ่ะจะเย็นด้วย แล้วเราอ่ะชอบกินอยู่แบรนด์หนึ่งมาก ก็คือโคโค่ ซึ่งโคโค่เนี่ย ที่ไทยก็มีเว้ย แล้วแม่งมีทุกห้างแล้วก็ราคาถูก เราก็เลยแบบเออติดมาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นเหมือนแบรนด์ loyalty อ่ะ
他会和我分手，然后 say no no，我也不会在意，还没点扣扣，喝着奶茶，我毫不在意，我继续我的生活，不管你在哪里。分手，然后 say no no，我也不会在意，还会点扣扣，骑着白马毫不在意。
คือโคโค่ไม่ได้สปอนนะจ๊ะ เราอ่ะเป็น loyalty โคโค่ กินมาก็ประมาณแบบว่า6 ปี ตั้งแต่ปี 2014 เป็นทาสโคโค่ นี่นะจ๊ะ ตลาดชินตา ฝนตกอีกแล้ว แต่เราก็ยังจะมาเดินซื้อของกิน นี่ของกินเยอะมาก ของกินเยอะมาก อันนี้คือยำแหนมข้าวทอด ร้านแม่ซันนี่ สวัสดีค่ะ นี่คือสิ่งที่เราอยากกินจ้า ยำไข่ปลาหมึก ค่ะ เอายำค่ะ
เอายำแบบไหนดีครับ
ใส่สองอย่างเลยค่ะ เอาเผ็ดน้อยนะคะ
เอาสองอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เต็มที่มาก
ตาโคนี่
อยากกินซูชิด้วยจ้า
ของเงี้ยของเงี้ย
นี่ได้มาแล้ว อันนี้ไข่หวานชีส น่ากินมาก สั่งไปแล้วชิ้นหนึ่ง เลิศเลิศเลิศ
นี่
ตอนนี้เราอยากกินชานมแล้ววันก่อน ร้านนี้ปิดนะจ๊ะ ร้านนี้เป็นร้านโปรดของเราที่ตลาดชินตาเว้ย แล้วก็วันนี้ร้านเขาเปิดแล้วนะคะมาลุยกันเลย
ระวังโซน
<laughs> เกือบชนน้องแล้วจ้า นี่จะร้าน ชื่อร้านว่าร้านลิ่วชานะคะ หรือว่าลิ่วฉาก็คือแบบลิ่วหก เอาชานมค่ะไม่ใส่ไข่มุกค่ะ คือชานมร้านเนี้ย เราชอบมากเลยคือมันนอกจากจะเลือกระดับความหวานได้ใช่ไหมแล้วก็นี่ เขาจะมีไอ้นี่ ไข่มุก ที่เป็นแบบว่าบุก แต่ว่า เราวันนี้เราจะกินแบบไม่ใส่ไข่มุกนะจ๊ะ นี่จ้าเริ่มต้น19 บาทเองคือ19 บาทแก้วขนาดนี้แม่ถูกมาก อันนี้ก็คือกินบ่อยเลย ซันนี่ก็ซื้อเหมือนกันนะจ๊ะ
อันนี้ใส่มุกเพชรเป็นท่าการตลาดน้องเคเชอร์
เป็นทาสการตลาดนะคะ แต่นะอร่อยจริงๆอันนี้อร่อย
ไม่หวานมากเป็นรูปเพชรด้วย
Thank you นางโฆษณาล่มอีกแล้วนะคะ วงอะไร วงขายหน่อยวงเคเชอร์
เทเชอร์นะคะทุกคน เห็นเป็นรูปเพชรใช่ไหมคะ
นี่ทุกคนยำปลาหมึก ยำปลาหมึกเมื่อกี้นะ50 บาท คือเยอะมากจริง เมื่อตะกี้ที่ถ่ายให้ดูไปนะจ๊ะ ปลาหมึกคือ เอาจริงอะถ้วยเดียวอะอิ่มเลย ซันนี่กินอะไร
กิน เรากินลิ่วชาแล้วเราก็ต้องกินเล้งนะคะ
เล้งจ้า
เล้ง
โอ้โหพริก
เล้งชาก็ไม่ได้นี
โอ้โหพริก
่ ไม่ให้เผ็ดให้มันรู้ไป
ดื้อมาก ดีมาก ดีมาก ร้านนั้นนะจ๊ะ นู่น
ตามใจ ตามใจสั่ง
เล้งตามใจสั่ง เคยกินหนนึงอร่อย นี่อันนี้คือบุกเพชรของ ชานมร้านลิ่วชานะจ๊ะ กินเข้าไป
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
ยอด กินแล้วนึกถึงอันนี้เลยค่ะ
นึกถึงเทเชอร์อ่ะ
นึกถึงเทเชอร์
ขายอีกโลโก้รูปเพชรนะจ๊ะ
วงมาใหม่นะน้องมาใหม่เป็นวงของ
เป็น
YG นะคะ ตอนนี้ทำ2รอบแล้วเพลง
โอเค
I Love You กับ Boy ไปฟังได้นะคะทุกคน
เพลง I Love You กับอะไรนะ
เพลง Boy เพลง Boy
บอย
แฟนหนุ่มแฟนหนุ่ม
โอเค ได้
มาให้เยอะมากนึกว่าจะมี
อันนี้คือถ้วยเล็กสุดปะ
อันนี้คือไซส์ประถม
ไซส์ประถมนะจ๊ะ50 บาทก็คือเท่านี้เลย กินได้2 คนนะเอาจริง
มีประถมมัธยมมหาลัย
เออ
ขนาดไซส์ตามจำนวนเพื่อน
ขนาดไซส์ตามจำนวนเพื่อน
อันนี้ไซส์ประถมไซส์มัธยมไซส์มหาลัย
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ ทำไมอะ
ตั้งแต่ประถมถึงมหาลัยอ่ะมีเพื่อนเท่าเดิม
เท่าเดิม เท่า
หรือว่าก็ไม่มีเพื่อน <laughs> เนี่ยจะคบกันอยู่2 คนจนถึงตอนนี้ทำงานแล้ว
เศร้าอ่ะ
ตั้งแต่ประถมจนถึง
มหาลัย
เรียนจบแล้วตอนนี้
เรียนจบ ที่เหลือขึ้นกรุงเทพหมดแล้วจ้ะแม่จ๋า
เหลือกันอยู่2 คนเหงาๆนะจ๊ะ
คิดถึงเพื่อน
นะ วันก่อนเราคุยกับพลอยเรื่องชานมกันไปแล้ววันนี้เราจะมาคุยเรื่องชานมกับซันนี่ก่อนอื่นเราจะมาสอนภาษาจีนก่อนว่าชานมภาษาจีนน่ะคือไหนฉา
นาย
ไหนฉา
เหมือนคนย่าเหรอ
ใช่เป็นไหนตัวเดียวกัน
นะ อ๋อ
จริงๆอ่ะไหนอ่ะแปลว่านมแล้วก็ฉาก็คือชาใช่ไหม
ชานม
ดังนั้นรวมกันก็จะเป็นชานม
นายชา
แล้วถ้าเกิดมีไข่มุกด้วย
ชา
ไข่มุกก็คือเจินจู รวมกันก็คือเป็นเจินจูไหนฉา
อ๋อ
ไข่มุกที่อยู่ในหอยก็คือเจินจูนี้เหมือนกัน
อ๋อแล้วเขาเอาเรียกแทนเราไข่มุกในชานมเหมือนกัน
ใช่ ใช่ แล้วก็ของเราอันนี้เป็นหวาน 25% หวาน 25% 25 ก็คือ25เวลาไปสั่งก็สั่งว่า25分糖ก็คือน้ำตาลหรือความหวาน25分ค่ะ
อันนี้กินเป็นอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเวลาถ้าเกิดเผื่อวันไหนเราได้ไปเที่ยวด้วยกันเนาะถ้าเกิดออกนอกประเทศได้เมื่อไหร่ก็จะได้ไป
แล้วก็จะไปสั่ง
ใช่แล้วก็จะไปสั่ง
นายฉา
ยา
บาย
เผ็ดมากขนาดเมื่อกี้อ่ะบอกว่าเผ็ดน้อยเว้ย แต่ก็ยังเผ็ดอยู่ดี นี่ขนาดเผ็ดน้อยแล้วก็ยังแบบ แซ่บแซ่บมากแซ่บขึ้นหัว อ๋อ คือเหมือนแบบวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาแบบตลาดชินตาประจำนะคะมาหาซันนี่เพราะว่าซันนี่ก็มาเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ จริงๆมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ community complex ที่ใหม่ที่ เด็กๆชอบมานั่งกันนี่มีของกินมีอะไรต่างๆแล้วก็ด้านนอกนู้นนะจ๊ะเป็น แบบร้านนั่งชิลร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบใครมาตรังก็มาได้ ถ้าเกิดไม่รู้จะหาของกินที่ไหนก็คือมาที่นี่ก็คือได้ครบเลยแล้วก็นั่งชิลๆอย่างเงี้ย ใครชวนมาก็ชวนได้นะจ๊ะ ว่างตลอดบ้านอยู่แถวนี้ สามารถโทรเรียกได้หรือไลน์บอกก็ได้นะจ๊ะ ขึ้น ID ไลน์ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ขายอยู่
ขายอยู่ โสดหาคนมานั่งกินด้วยนะจ๊ะ นั่งกินชานมด้วยกัน ซันนี่ก็คือตอนนี้นั่ง กั้นหัวเราะแล้ว เพราะว่าซันนี่บอกว่าจะโดนทิ้ง พิมพิมลจะหาคนมานั่งกินชานมแทน
<laughs> น้องเหงาแน่เลย
ปกติตรงนู้นนะจ๊ะ ก็จะเป็นโซนแฟชั่น แล้วก็ตรงกลางนี้จะขายพวกของวินเทจวินเทจกับเสื้อผ้าแล้วจ้ะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกอ่ะเขาเก็บไปแล้วอ่ะ
จะเรียกว่าโซนแบกะดิน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แบกะ
แบกระดิน แล้วก็ทางนู้นจะเป็นของกินที่เราไปเดินดูเมื่อตะกี้นะจ๊ะ ถ้าให้นึกว่าแบบที่นี่คล้ายๆกับอะไรก็ลองให้นึกถึง JJ Green นะจ๊ะ เป็นประมาณนั้นเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า แต่ก็มีของกินเยอะอยู่
ดูจากขนาดตัวและขนาดแก้มของพวกเราได้ว่ามันเยอะแค่ไหน
<laughs> กินเยอะจนแก้มออกแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปนั่งกินต่อให้เสร็จก่อนนะจ๊ะยังเหลือซูชิอีก ยังไม่ได้กินเลย เริ่มอิ่มแล้วก็แบบรอย่อยนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะ